เขาคิด เราเป็นแม่ มีหน้าที่ทำให้ลูกค่ะ เขาขออะไร เราก็ทำให้ เขาขอบ้าน เราก็สร้างให้ เขาขอองค์พระสีขาวองค์ใหญ่ เราก็สร้างให้ เขาขอชุด เราก็สร้างให้ เขาอยากได้เพลงประกอบ เราก็แต่งให้ นี่คือหน้าที่ค่ะ ของแม่ค่ะ ที่ให้ลูก
โอเคค่ะ ก็ทุกๆสิ่งอย่างนะคะ ที่ถ้าเกิดว่าท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเห็นนะคะ ตามตัว trailer แล้วก็ตัวรูปภาพต่างๆเนี่ย ก็จะมีบ้านนะคะที่เป็นที่เป็น main หลักของเรื่องนะคะ ก็เป็นการสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีทั้งองค์พระสีขาวที่เป็นจุดแลนด์มาร์คใหญ่นะคะ งานจะงานลอยกระทงงานต่างๆ อุ๊ย เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่านะคะ ก็เป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาทั้งหมดเลย สร้างจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ แล้วก็สร้างจากไอเดียต่างๆ อ่ะ เรามาถึงคุณผู้กำกับทั้งหลาย ขออนุญาตเรียกพี่อาร์มแล้วก็พี่ชายแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับขอโทษครับ
พี่อาร์มคะ
ใช่ครับ
เอ่อ อะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นไอเดียที่ทำให้เกิดเป็นภาพยนตร์เรื่องคนทรงผีในวันนี้ค่ะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับคือหลังจากที่เราเราพักเรื่องการทำหนังไประยะหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีเวลาเหมือนเราโตขึ้นด้วยเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบสั่งสมประสบการณ์บางอย่างอะไรเงี้ยครับฝึกฝึกอะไรให้มากขึ้นจากที่เราเรียนมาแล้วก็เอามาพัฒนาทีนี้เราเลยหยิบประเด็นไหนตอนนั้นเราอยู่ที่ต่างจังหวัดเรารู้สึกว่าสิ่งที่ใกล้ตัวเราที่สุดที่น่าจะทำหนังได้คือน่าจะเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวหรือเป็นเรื่องที่แบบอยู่รอบๆตัวเราแล้วหยิบมาพลิกแพลงว่าจะนำเสนอมันยังไงก็จริงๆโปรเจกต์คนทรงผีนะครับจริงๆเป็นเป็นหนังเล็กๆครับเป็นหนังที่ตั้งใจว่าจะถ่ายเป็นหนังอาร์ตแบบเอ่อถ่ายเป็นปี <laughs> ถ่ายเป็นปีแล้วฉายอะไรเงี้ยค่อยๆถ่ายวันละฉากสองฉากแต่แต่อยู่ดีนะครับเราก็เกิดแบบขยายวิสัยทัศน์มันขึ้นมาเพื่อที่จะขยายเรื่องราวของมันให้เข้มข้นขึ้นให้ mass ขึ้นนะครับแล้วก็อยากจะเล่าถึงชีวิตของคนแล้วก็มี background ของความน่ากลัวผสมกันไปครับผมก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ของภาพยนตร์คนทรงผีครับ
อืม ก็นับได้ว่าเป็นเป็นแนวทางที่ที่ทางพี่อาร์มก็ถนัดแล้วก็ชื่นชอบอยู่อยู่แล้วใช่ไหมคะในตรงนี้
ใช่ครับจริงๆเป็นคนที่ชอบหนังแบบระทึกขวัญสยองขวัญนะจริงๆเริ่มจากการแบบตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบตัดตัวอย่างหนังมากชอบตัด teaser อย่าง trailer เรื่องนี้ผมก็ตัดอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าแต่เราเราเมื่อก่อนเราไม่เคยมีโอกาสไงเราจะเคยแต่แบบเราทำซีรีส์วายเราทำหนังวายอะไรเงี้ยแล้วก็ครั้งเนี้ยเหมือนว่าเราได้แบบเออได้ลองครั้งแรกจริงๆกับกับภาพยนตร์แนวนี้นะครับกับหนังหนังสยองขวัญอะไรเงี้ยครับแต่ก็ด้วยความส่วนตัวก็ชอบเรื่องแบบดราม่าดราม่าก็เลยใส่เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
มาที่พี่ชายบ้างดีกว่าค่ะ พี่ชายต้องการที่จะสื่ออะไรให้ให้กับคนที่มาดูหนังเรื่องนี้ได้รับรู้ในเรื่องของภาพยนตร์เรื่องคนทรงผีบ้างคะ
เอ่อถ้าไม่นับหมอม้าพี่จะเป็นคนที่อายุเยอะที่สุด ในความหมายก็คือว่าเราเราดูหนังตั้งแต่เด็กอะครับแล้วเราก็ชอบหนังผีเหมือนกันคราวนี้หนังผีไทยๆอะครับถ้าเราจะจำได้ใช่ไหมครับในยุคก่อนๆนะไม่ว่าจะเป็นแม่นาคหรือว่ากระสือหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่ามันมีสไตล์ไทยๆแล้วมันไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยอะแต่มันน่ากลัวด้วยบรรยากาศด้วยความมืดด้วยแสงเทียนแสงตะเกียงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของของไทยๆเราแต่ปรากฏว่าหนังผีไทยยุคหลังๆมาเรารู้สึกว่าเขาได้รับอิทธิพลจากหนังผีญี่ปุ่นบ้าง
ค่ะ
Conjuring บ้างจากทางฮอลลีวูดใช่ไหมครับหรือว่าหนังผีเกาหลีอะไรเงี้ยตัวบิดๆเบี้ยวๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเรานึกถึงตอนเราเด็กๆอ่ะเราได้เราได้ดูหนังไทยหนังผีไทยประเภทนั้นแล้วแบบเรารู้สึกว่าเออเราน่าจะกลับไปสู่ความความเรียบง่ายของมัน
ค่ะ
การไม่มี ซี จี ดูซิว่ามันจะแบบมันจะน่ากลัวไหมทำไมตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรากลัวจังเราก็เลยพยายามที่จะให้คนทรงผีอะครับมันเป็นหนังผีที่มีบรรยากาศแบบไทยๆไทยสมัยปัจจุบันมันก็ยังไม่พอสำหรับเราเรารู้สึกว่ามันต้องไทยไทยไปอีกด้วยการแบบกำหนดเอ่ออาณาบริเวณหรือว่าบรรยากาศในเรื่องให้เป็นแบบชนบทห่างไกลความเจริญไปเลยไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีอะไรเลยเราก็ได้ได้เป็นผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างน่าพอใจน่าจะเป็นอะไรที่มันห่างหายไปจากตลาดหนังผีไทยนานแล้วอะไรเงี้ยครับเพื่อให้คนดูได้ได้สัมผัสบรรยากาศเดิมๆแบบเก่าๆแบบนั้นครับ
อืม ถ้างั้นเนี่ยอะไรคือความท้าทายที่สุดของเรื่องนี้คะเพราะว่าเราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งว่าจริงๆหนังผีทั่วไปก็ก็มีกันเยอะแยะอยู่แล้วเนี่ยค่ะอะไรความท้าทายของเรื่องคนทรงผีที่จะแตกต่างจากหนังผีทั่วๆไปค่ะ
ความเป็นความเป็นหนังผีไทยครับบอกเลยว่ามันมันก็ผมก็ยังยังย้ำคำเดิมว่าความเป็นหนังผีแบบไทยๆดั้งเดิมแล้วก็ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งคือทำยังไงให้คนดูรุ่นใหม่ๆได้สัมผัสตรงนั้นคนดูรุ่นใหม่ๆมันมันมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นขึ้นในใจกับกับกับทีมงานกับพวกเราเหมือนกันนะอย่างอย่างเราคนพุ่มกับของเราเหมือนกันว่า
ค่ะ
เอ๊ะคนดูเขาจะจะชอบไหมกับแนวทางนี้อะไรเงี้ยแล้วมันเป็นหนังผีที่ไม่ได้เน้นความผีจัดอะไรไปไปทั้งเรื่องอะไรเงี้ยมันจะมีทั้งรักสามเศร้ามันจะมีทั้งโรแมนติกมันมีทั้งความกดดันความดราม่าอะไรเงี้ยครับคิดว่ามันน่าจะเป็นหนังหนังหนังผีที่ค่อนข้างครบรสครับความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละ
อืมก็คือทำยังไงก็ได้ให้ให้ออกมาครบรสแล้วก็กลมกล่อมที่สุด
ใช่ครับให้มันเป็นเป็นมากกว่าหนังผีผมใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่
ครับ
ไม่ได้หนังผีที่ออกมาแว่ให้เราตกใจเล่นแต่ทั้งมันก็ต้องประกอบด้วยเรื่องราวที่
แว่นี่น่ากลัวเหรอครับแว่
น่าน่ากลัวแล้วกันค่ะ ถ้าถ้าดิฉันล้างเมคอัพก็น่ากลัวแล้วค่ะตอนนี้อ่ะโอเค ผู้กำกับเรารู้ไปแล้วว่าเป็นยังไง เรามาถึงอาจารย์คุณครูนะคะครูเอิร์กแล้วก็พี่บาสนะคะในการลองเล่าหน่อยสิว่าเราต้องต้องทำยังไงเพื่อให้น้องๆนักแสดงแต่ละคนนะคะเขาเข้าถึงตัวละครแล้วก็แสดงออกมาเป็นเป็นแบบที่เราต้องการแล้วก็เป็นแบบที่ทีมคาดหวังเอาไว้ค่ะ
ก็กระบวนการเราเราทำไปประมาณสาม สามสี่วันเต็มๆนะแต่แต่ว่าก็คือทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็นวดให้นักแสดงเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันทั้งวันผ่านแบบฝึกหัด แล้วก็ผมก็เอาจากตัวบทเนี่ยครับมา
ค่ะ
เอ่อทำสถานการณ์จำลองให้ให้นักแสดงเขาเข้าถึงบทบาทครับผม
ก็คืออยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกัน
ใช่ก่อนก่อนที่จะไปอยู่ที่สระแก้วอะครับก่อนเพราะว่า
อ๋อ
ใช่
ถ่ายเนี่ยก็คือเขาว่าถ่ายอยู่ที่สระแก้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นเป็นเดือนเรียกว่าร่วมเดือนได้ครับ
คือโจทย์ที่ผู้กำกับให้เรามาก็คือว่าเรามีเวลาไม่มากที่จะทำให้น้องๆนักแสดงทุกคนนะคะมีอายุที่คบกันมาตั้งแต่เด็กแต่ให้เวลาแค่สามวันเป็นแบบสิบสิบสิบปีอะค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่กับป้าจันตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้เขายังเป็นวัยรุ่นอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นค่อนข้างเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างท้าทายเนาะ
ใช่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครนะครับ
เออ ใช่เพราะว่าทุกคนเราต้องสร้างความสัมพันธ์ให้หมด คือใจของพวกเราแล้วก็จากที่ได้ฟังจากผู้กำกับแล้วคือ
ค่ะ
อยากให้ตัวละครทุกตัวมีชีวิตจริงๆอืมดังนั้นก็เลยใช้เวลาแล้วก็น้องๆน่ารักมาก น้องๆนักแสดงเขาเต็มที่กับสิ่งที่เราให้เขามาก
กระโจนนะ
กระโจนสุดเลิศสุดเลิศมากเลิศเลยค่ะ พูดเลย
ค่ะ
อืม
เรามีวิธีการการที่ทำให้อันนี้อันนี้อยากรู้เลยค่ะพอดีว่าเป็นชอบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
เราอยากก็เลยอยากจะรู้ว่าทำยังไงให้น้องๆแต่ละท่านนะคะเขาทิ้งตัวตนของเขา และเขาเข้าใจว่าฉันคือตุลฉันคือพลอย
อืม
ฉันคือป้าจันนะ เรามีวิธีการสอนหรือวิธีการทำยังไงบ้างอะคะณตรงนี้อย่างเงี้ยเผื่อเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆที่อาจจะแบบเอยฉันอยากฉันชอบจังเลยอยากเข้านิเทศศาสตร์อะไร
อ่า
ครับ
อย่างเงี้ยณตรงนี้
คือเอางี้ถามเลยค่ะ มีเวลาว่างสักอาทิตย์หนึ่งไหมคะ <laughs> เข้ามาดูงานที่ทำสตูดิโอสิบเก้านะ
เอ่อ แต่จริงๆเนาะก็คือเอ่อโดยส่วนของนักแสดงครับเราต้องเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยวัตถุดิบจากตัวนักแสดงเองด้วยเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเล่นเป็นตุลก็ถ้ามีสักสิบคนก็จะมีตุลที่เป็นสิบสไตล์
เออ สิบแบบ
แปดค่ะ
ครับสิบแบบเอ่อก็จะพูดได้พูดได้เต็มปากว่าเอ่อการที่เขาจะเป็นใครสักคนหนึ่งเขาจะต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเองที่ถ่องแท้ซะก่อนนะครับเขาจึงจะเข้าใจ ตัวละครตัวอื่นๆได้ครับ
ใช่ เนื่องจากการทำงานของเราอะค่ะ ทางทางทีม acting coach เอง หรือว่าทางทีมนักแสดงเอง รวมถึงผู้กำกับเนี่ยผู้กำกับค่อนข้างเปิดกว้างให้นักแสดงค้นหา
อืม
ค้นหาตัวละครด้วยตัวของเขาเอง
ใช่
ดังนั้นก็เลยเป็นเรื่องดีที่น้องๆจะได้มีโอกาสทำงานไปด้วยกัน อันนี้กลายเป็นว่าเราไม่ได้สั่งให้เขาเป็นใครละ
ค่ะ
เราค้นหาตัวละครเนาะไปด้วยกัน
ใช่เขาเขาแชร์จากประสบการณ์เขาด้วย
ใช่ หลายๆฉาก หลายๆซีนที่อยู่ในเรื่องเนี่ย ไม่ได้เกิดมาจากตัวหนังสือที่ทางคนเขียนบทเป็นคนเขียน แต่มันเกิดจากสิ่งที่เขาสร้างมันขึ้นมาจริงๆ เจอในเหตุการณ์นั้นจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกิดจากตอนที่เรา improvise ด้วยนะเวิร์กช็อปกันด้วยครับแล้วก็
เวิร์กช็อปกัน
อืมค่ะ
เอาวัตถุดิบตรงนั้นมาใส่ตอนที่ถ่ายทำด้วย
ใช่ค่ะ
อืม ก็คือดึงตัวตนเขาออกมาให้เข้ากับตัวเนื้อหาพวกนั้นแต่เราไม่ได้ไปบอกว่าคุณต้องทำอะไรยังไง
ใช่ใช่ครับให้นึกถ้าถ้าจะให้เห็นภาพก็นึกถึงว่าเป็นจิ๊กซอว์นะครับ
อืม อ่าค่ะ
อ่าเราจะมีส่วนที่เราคล้ายตัวละครแล้วก็หาส่วนนั้นมา match กัน
อืม
ครับ
อันนี้ก็อยากให้น้องๆเด็กๆที่ดูอยู่ก็ฟังเอาไว้เป็นเป็นอันนี้ละกันนะคะจริงๆเรากลับมาที่ผู้กำกับนิดนึงดีกว่าเราอยากเห็นเราอยากเห็นทัศนคติของทางผู้กำกับอะค่ะว่ามีมุมมองเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยอาจจะเป็นเรื่องของภาพยนตร์ที่เป็นแนวสยองขวัญอย่างนี้ยังไงบ้างแล้วและคิดว่าต่อไปอะจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรอย่างนี้ไหมคะจริงๆอยากให้เปิดโอกาสให้แบบพูดในเรื่องของมุมมองตรงนี้
อ่า ครับผมอย่างถ้าพูดถึงหนังสยองขวัญไทยใช่ไหมครับจริงๆเราเราแทบจะแบบไม่ได้เจออะไรใหม่มานานแล้วเนาะแต่จริงๆเราก็ไม่ได้บอกว่าเราใหม่อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าภาพยนตร์สยองขวัญไทยครับก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่คนดูชอบนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบมีลูกเล่นอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นหรือว่าพัฒนาบทอะไรให้มันแตกต่างขึ้นซึ่งจริงๆผมคิดว่ายังมีคนรุ่นใหม่ๆที่ทำหนังเก่งเยอะมากครับที่แบบพยายามทำตรงนี้อยู่แล้วก็ตลาดไทยก็น่าจะแบบยังยังไปต่อไปได้ในในในภาพยนตร์แนวนี้นะครับก็จริงๆก็อยากฝากถึงแบบน้องๆรุ่นใหม่ๆก็เหมือนกันครับถ้ามีโอกาสก็แบบอยากให้ลองทำเหมือนกันเพราะว่าคนรุ่นเก่าๆก็จะค่อยๆหายไปเนาะ
ได้ค่ะอันก็เดี๋ยวให้ฝากอะไรสักนิดนึงแล้วกันค่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของมุมมองแนวคิดต่อไปหรืออาจเป็นเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ค่ะก็ไล่ไปทีละท่านเลยค่ะเริ่มจากคุณแม่ก่อนก็ได้ค่ะ
เราทำสตูดิโอสิบเก้านะคะ มีห้าสิบกว่าชีวิตทั้งหมด วันนี้คุณได้เห็นคนทรงผีในรูปแบบนี้ ในงานชิ้นต่อไปของเรา ให้โอกาสเราได้ทำชิ้นใหม่ๆ ดูว่าทำสตูดิโอของเราจะมีแนวคิดอะไรออกมา รอติดตามนะคะ รอติดตามเรา ขอบคุณค่ะ
ครับผมสำหรับผมก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับจะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลย ถ้ามีเฉพาะผู้กำกับนะครับหรือว่าผู้อำนวยการสร้าง ผมก็ขอขอบคุณไปถึงทีมงานเบื้องหลังทุกคนนะครับที่อยู่ในโรงภาพยนตร์แห่งนี้นะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับที่เคยสั่งสอนผมมาทุกคนนะครับทีมงานเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นกล้องไฟเสียงนะครับถ้าขาดพวกคุณคนใดคนหนึ่งก็ไม่สามารถเกิดหนังเรื่องนี้ได้ยังไงผมก็ขอยกเครดิตของหนังเรื่องนี้ให้ทุกๆท่านด้วยครับผม
เอ่อสำหรับผมนะครับก็ขอแสดงความคารวะไปถึงผู้กำกับหนังไทยทุกคนทุกยุค เพราะว่ารวมถึงบุคลากรในในวงการภาพยนตร์ไทยทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ เพราะถ้าไม่มีพวกท่านเหล่านั้นเราเราจะไม่สามารถทำงานตรงนี้ได้ พวกท่านเป็นผู้วางรากฐานให้กับทุกคนให้กับบุคลากรในภาพยนตร์ทุกคนนะครับ ก็ในเมื่อทั้งสองท่านฝากในส่วนอื่นๆแล้ว ผมก็ขอขอแสดงความคารวะไปถึงผู้กำกับหนังไทยทุกท่านเลยครับขอบคุณครับ
ได้พูดทุกคนค่ะไม่ต้องเกี่ยงกันค่ะ
ค่ะก็เอ่อขอบคุณนะคะขออนุญาตกล่าวสักเล็กน้อยขอบคุณพี่เอนะคะพี่เอรบกวนยืนให้หนูนิดนึงได้ไหมคะพี่เอยืนให้หนูนิดนึงค่ะพี่เอนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้เราเข้ามาสู่โลกของเอ่อทำสตูดิโอหนึ่งเก้านะคะขอบคุณพี่ชายนะคะขอบคุณนะคะทีมงานนะคะหม่าม้าน้องอาร์มนะคะแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะคะทุกคนน่ารักมากและหลังจากนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของคนทรงค่ะ
ครับ มามาครับ
มีอะไรสักนิดไหมคะ
ก็ เอ่อทุกครั้งที่เราทำงานกับกับละครหรือบทละครเนี่ยเรามักจะได้เรียนรู้ผ่านบทละครเรื่องนั้นๆเสมอเอ่อรวมถึงเรื่องนี้ก็เหมือนกันครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่มีมุมมองต่อชีวิตที่ดีที่ได้พัฒนาเอ่อทั้งทั้งตัวเองแล้วก็พัฒนาทั้งนักแสดงด้วยนะครับก็ฝากยังไงเรื่องนี้ฝากติดตามในมุมมองของชีวิตมนุษย์กลุ่มหนึ่งนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ